ครับผม
สวัสดีครับท่านทนายอานนท์ สวัสดีปีใหม่ด้วย ขอให้ท่านทนายอานนท์และครอบครัว มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ประสบความสำเร็จดังใจหมายทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้และปีต่อๆไปครับ
ขอบคุณครับพี่หลิว
พี่อานนท์ช่วย อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เตือนภัย7วันอันตรายหน่อยครับพี่
ครับก็ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ2566ก็อยากให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะครับอาจจะมีทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีก็ปล่อยให้มันผ่านเลยไปเก็บไว้แต่สิ่งดีๆนะครับอย่าเก็บเอาเรื่องเก่าๆมาบั่นทอนชีวิตเราให้จมปลักนะครับ ปี2566นี้ให้พบเจอแต่สิ่งที่สร้างสรรค์นะฮะสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตอย่าไปยึดติดนะครับในส่วนของโลกโซเชียลและในส่วนของโลกไซเบอร์ซึ่งอาจจะเต็มไปด้วยคำหวานภาพสวยๆงามๆคำโกหกหลอกลวง แต่ทุกอย่างมันไม่ใช่ความจริงนะฮะโดยเฉพาะ call center ที่อ้างว่าเป็นหน่วยงานราชการต่างๆอย่าไปเชื่อนะฮะการส่งหมายอิเล็กทรอนิกส์อะไร ราชการเขาไม่ใช้กันเราต้องเจอแต่ ภาพจริงเอกสารจริงนะครับทุกวันนี้โลกมันเจริญไปไกลแต่เราอย่าไปหลงกับมันนะครับ ก็ในปี2566นี้นะฮะส่วนที่ไปเที่ยวฉลองปีใหม่ก็ให้ระมัดระวังสุรานะฮะเป็นต้นเหตุของหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้ง ศีลห้าทุกอย่างนะครับเริ่มมาจากสุราแต่ที่หนักที่สุดก็คืออุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเรื่องทะเลาะวิวาทโกหกหลอกลวงขโมยลักทรัพย์หรืออาชญากรต่างๆจะเริ่มต้นที่สุราให้เบาๆกันนิดนึงเมื่อเรามีสติจะเป็นเครื่องนำพาเราไปสู่ความปลอดภัยนะครับในปี2566ที่จะมาถึงนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณนะครับในปี2566ที่กำลังจะมาถึงนี้ นะครับขอบคุณครับพี่หลิว
ท่านทนายอานนท์7วันอันตรายนี้ เตือนภัยหน่อยครับ วันนี้วันที่2แล้วของ7 วันอันตราย
ครับ ครับ7 วันอันตรายนะฮะในช่วงนี้ก็คงต้องระวังเรื่องรถเรื่องลานะครับในส่วนของการเคารพกฎจราจรเป็นกฎแห่งความปลอดภัยนะครับอย่าใจร้อนรู้ตัวว่าไม่พร้อมก็ต้องให้คนอื่นขับนะฮะอย่าไปฝืนมีแต่ใจแต่สังขารไปไม่ได้ก็อันตรายเคารพกฎจราจรนะฮะในส่วนของการสังสรรค์ปาร์ตี้ก็อยู่ใน
อืม อืม
เคารพในสิทธิ์ของคนอื่นเขาด้วยนะครับอย่าไปจนเลยเถิดอย่าไปใช้อารมณ์นะฮะบางครั้งสิ่งที่เก็บกดมานานอย่าไปพูดออกมาหมดนะฮะเก็บไว้บ้างเวลาเมาแล้วมันหลุดออกมาหมดอย่าให้ไปเดือดร้อนคนรอบๆกายเรานะฮะ7วันอันตรายก็เราจะได้ปลอดภัยเดินทางกลับบ้านไปเริ่มต้นทำงานในปี 2566 ได้นะครับเคารพกฎจราจรทุกคนนะครับจะปลอดภัย
จริงที่สุดครับขอบพระคุณท่านทนายอานนท์มากครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ